สวัสดีครับท่านผู้ชมวิดีโอพบกับผมพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้ผมมาติดตั้ง กันโคลนกันสาดนะครับบังโคลนพอดีรถ เป็นรถเก่าซื้อมาไม่มีติดมานะครับเวลาลุย โคลนก็เห็นนะครับเป็นรอยนู่นนะครับ ไปเกือบสุดรถ ขนาดพยายามวิ่งช้าๆ หรือบางทีไปโดนกับ ทางเส้นทางใหม่ๆที่เขากำลังทำถูกกับลาดยางลาดใหม่ๆกระเด็นติดเต็มเลยจะมาติดบังโคลนหรือกันสาดกันโคลน จริงแล้วตัวนี้ไม่ใช่ตรงรุ่นของ3ห่วงนะครับเป็นของโตโยต้าของรุ่นโซลูน่ารถเก่าของผมพอดีผมชำแหละขายอะไหล่ก็เลยถอดเก็บไว้ ยังไม่ได้ขายอะไหล่โซลูน่าผมยังเหลืออยู่บ้างนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ไม่มีอะไรครับก็ เจาะรูก็ขันเลย ง่ายๆลูกทุ่ง เพราะว่าไม่ใช่ตรงรุ่นของมันก็แปลงกันนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยก็มากสมควรมันก็จะทำหน้าที่ของมัน บังโคลนบัง ยางมะตอย คราบนะครับเนี่ยก็ดีกว่าปล่อยให้มันกระเด็นสีก็แตกหมดละไม่มีตังทำสี ก็จะ DIY หัดทำสีเองแล้วว่างๆเทคนิคการใส่ไม่ยาก ก็แค่ อย่างที่ว่าครับ mark รูเราจะยึดสักกี่รูเราก็ mark แล้วก็ ใช้สว่านเล็กๆแทง ให้เป็นรูนำแล้วก็ใช้ปูเกลียว ขันเข้าไปแค่นี้ก็อยู่ละ ส่วนล้อเราก็บิดอย่างนี้ครับ เพื่อให้ไขควงเข้าถึงได้ถ้าเป็น power ก็ไปสตาร์ทเครื่องซะก่อนแล้วก็หมุนพวงมาลัยเข้าแบบนี้ครับมันมีรูเก่าอยู่นะครับลองวัดดูถ้ารูเก่าตรงเราก็ ใช้รูเก่านะครับไม่ตรงก็ค่อยเจาะใหม่เจาะเข้าไปใหม่ ต้องถอด ตัวเก่าออกถ้าในที่แคบนี้เราก็เปลี่ยนดอกไขควงใช้ดอกสั้นนะครับ ตัวนี้ไม่ออก ก็ช่างมันดูให้ได้ ตำแหน่งชัวร์ละ เราก็ใช้ ดอกสว่านทำ mark ไว้ก็ได้ครับ mark ไว้ว่าจะเจาะบริเวณไหน เป็นไปได้ก็ใช้รุ่นเดิมที่ตรงรุ่นจะดีกว่านะครับมันจะง่ายแล้วก็ไม่ช้ำไม่ต้องเจาะรถเยอะแต่ผมก็มีของอยู่แล้วขี้เกียจที่จะซื้อนะครับใน Lazada ก็มี
โอ้นั่ง มานั่ง
เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนตรงที่เป็นรูแหว่งๆเดี๋ยวค่อยหาอะไรมาปิดมาติดอีกที แค่นี้ก็ น่าจะบังโคลนได้แล้วครับ โอเคครับใช้ได้ดี เมื่อกี้ไปสมบุกสมบันลุยน้ำลุยโคลนนะครับสาดน้อยมากสาดเฉพาะตรงรูแหว่งเดี๋ยวค่อย ไปอัดรูแหว่งไว้นะครับก็จากที่กระเด็นเมื่อกี้ไม่มีกระเด็นแล้วนะครับ ไม่สาดไม่กระเด็นขึ้นนะครับไปออฟโรดมาเมื่อกี้โอเค ล้อหลังก็ จะทำเช่นกันนะครับล้อหลังก็จะทำเช่นกัน ติดตั้งทั้ง4ล้อนะครับก็ใช้ของที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ลุยโคลนมาเมื่อกี้ครับออฟโรด ก็คลิปนี้มีอะไรมาติดตั้งบังโคลนทำเล่นๆนะครับทำคลิปแชร์ให้ชมกันเล่น ก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยนะครับทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ